ทีที่3เนี่ย ยังไงโอ้โหไม่เข้าอยู่ดี เฮ้ยตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็คูณ2นะตัวนี้ก็แพงนะ โอเคครับกราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะฮะวันนี้ไปอยู่เกมพี่วัวกระโดดของเราเช่นเคยนะฮะ มาวันนี้ทุน800บาทขอเริ่มเบ็ด8บาทเท่าทุนเลยนะฮะเลข8สวยๆครับเลขนำโชคของเรานะฮะ มาครับวันนี้ พี่วัวกระโดดของเราจะโดดสักทีหรือเปล่าเดี๋ยววันเนี้ย ช่วงนี้แบบว่ามาลองแล้วแบบว่าพี่วัวไม่ค่อยโดดเลยนะวันนี้ขอมาแก้มือหน่อยแล้วกันนี่ไงไม่โดดไม่โดดไม่เป็นไรไม่โดดไม่เป็นไรยังได้อยู่ครับ เอ้ยไม่โดดก็ยังมีรางวัลปลอบใจมาก่อนเลย240นะฮะ แล้วก็ไปกันต่อครับไปกันต่อนะฮะยังไงเอ่ยโดดสักทีโดดสักทีโดดแน่นอนครับชาร์จนานแบบนี้ชาร์จนานแบบนี้โดดแน่นอนแต่ต้องมาลุ้นกันต่อครับ อะไรก็ได้แต่ขอเต็มแถวอย่าโอ้โหเกือบ อย่าเป็นเศษพอครับอย่าเป็นเศษพอโอ้ยแต่ขอถ้าให้ดีขอเป็นตัวแพงเต็มแถวได้ไหมล่ะ อุ้ยเหมือนมีแววจะเศษว่ะมีแววจะแบบว่าไม่เต็มจอนะ ตัวนี้ก็ได้แต่ขอเต็มจอไม่เอ้ยนึกก็จะวายเข้าตัวเดียวน้ำตาจะไหลเฮ้ยยังไง ตัวนี้บอกแล้วว่าขวัญใจคูณ10ขวัญใจซองแดงหรือเปล่า ยังไงพี่สักทีเหอะอุ้ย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 อย่าบอกว่าเต็มจอนะ อย่าบอกตัวเต็มแถวโอ้โหขาดช่องเดียวอุ้ยเค ดอกนี้ ถ้าเต็มแถวนี่ 8,000 นะฮะบอกเลย โอ้เบ็ด8บาทแตก 8,000 นะถ้าเต็มแถวนะโอ้โหขาดช่องเดียวเสียดายมากครับดอกนี้ โอ้ถ้าได้มานี่คือแบบถอนอะจริง ถอนเลยอะไม่รอแล้วอะจริง โอ้โหนิดเดียวครับนิดเดียว ยังไงพี่วัวขออีกสักทีดิโอ้เมื่อกี้คาใจเลยคาใจเลยจริง คือยังดีมันได้มา700กว่าแต่ก็แบบ เสียดายว่ะ 8,000 นิดเดียวเองครับ ถ้าเข้า 8,000 มานี่คือลั่นบ้านนะฮะ มา ไปขอย้ำอีกทีเบ็ด8อะเผื่อ 8,000 จะลั่นมาสักทีนะ30 ทีแรกหมดไปแล้วนะฮะ ยังถือว่ากำไรอยู่ไม่เป็นไรยังถือว่ากำไรอยู่ มาโดดสวยชาร์จได้แบบนี้โดดแน่นอนครับ มาตัวนี้ก็ได้ซองแดงก็ได้ซองแดงก็800อยู่ โอ้ยไม่เข้าส่วนมากทีแรกไม่ได้แตกหรอก ต้องทีที่2ทีที่3เนี่ย ยังไงโอ้โหไม่เข้าอยู่ดี เฮ้ยตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็คูณ2นะตัวนี้ก็แพงนะ ตัวนี้ก็แพงนะอุ้ยเต็มจอนี่ครับ160ฮะ ได้อยู่ถูกละถูกละถูกละ1,600ได้อยู่ตัวนี้ก็ถือว่าตัวแพงอยู่โอเค ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้นะ
666，
บอกแล้วอะไรก็ได้ขอเต็มแถวพอครับ
秀了
แล้วบอกเลยเว็บนี้เต็มแถวบ่อยมากเรียบร้อยดอกนี้ได้อยู่ก้อนทองเต็มเต็ม200เอาวะเลข8นำโชคว่ะวันนี้ แต่ขอสัก 8,000 ได้ไหมล่ะไหนๆก็เบ็ด8แล้วอ่ะ เฮ้ยยังไงเต็มแถวเปล่า <coughs> เอ้ยเต็มแถวนะผิดตัว <coughs> โอ้ยแต่จบสำลักอะจังหวะเนี้ย160มา
666，
โดดโดดโดด มาอีกทีไป ขออีกสัก1,600ได้ไหม ยังไงยังไงทีแรกไม่ต้องลุ้นครับทีแรกไม่แตกอยู่แล้ว ลุ้นตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมเรียบร้อยขวัญใจตัวเดิมไปดี1,600วาจาสิทธิ์วะขอไงได้อย่างนั้นวะ1,600วะ มาอีกขออีกร้อยเดียวอีกร้อยเดียวพออีกร้อยเดียวพอ อีกสักร้อยกำลังดี อีกสักร้อยกำลังดีพี่อีกสักร้อยกำลังดีมา สวยๆส้มส้ม ส้มเต็มแถวจัดไป400นิ่มๆครับมาดิ มาครับจังหวะนี้ <coughs> 5,200เหลืออยู่โอเคขอเป็นเบ็ด10 30ทีพอดี ประมาณโดยประมาณนะถอน 5,000 ไปถอน 5,000 วัดกันจังหวะเนี้ยไม่ 5,000 ก็ 6,000 นะ ปัดเศษ200ครับปัดเศษ200ไป ยังไงวันนี้กำไรแล้วครับ <coughs> โอ้โหดอกนี้ วายอื้อเต็มจอ ได้อยู่400
太秀了！
4เอาวะ5,600แล้วขออีกสักเท่าไหร่ดี อุ้ยขออีกโดดไปจบจบ อีกโดดคือจบขวัญใจเต็มจอ ไม่เต็ม ขอเต็มแถวเพื่อนเต็มแถวเต็มแถวโอ้ยตัวนี้เหรอ ตัวนี้ก็ได้อยู่ถ้าเต็มแถวอะ แต่กลัวไม่เต็มนี่ดิ ตัวไหนส้มเหรอ ส้มเต็มแถวลูกเต็มแถวโอ้โห ตัวไหนดีเฮ้ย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  ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ไม่เข้า อย่าให้ลุ้นนานดิพี่ พี่ให้ลุ้นนานส้มเหรอ อ่ะส้มมาส้มมาเต็มแถวเต็มแถวส้มเต็มแถวได้อยู่ โอเคได้ครึ่งหนึ่งนะ ได้มาเท่าไหร่นะ500ด้วยโอเค500 6,000โอเคมา 6,000นะไป ถอน รออะไรอ่ะปัดเศษหนึ่งถอน 6,100ไหมเลขกลมๆเอ้ยกลับไปเบ็ด8สักที ปัดเศษปัดเศษถอนแบบเลขกลมๆนะฮะ ปัดเศษ โอเคครับ 6,100 สวยๆครับวันนี้โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะเอาไว้เจอคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย